ตอนนี้นะคะยุ้ยก็กำลังจะออกจากที่เชียงคานแล้วค่ะ หลังจากที่เราอยู่เชียงคานมาทั้งหมด สาม คืนนะแบบเต็มอิ่มสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปเที่ยวกันต่อที่บ้านไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะไปเราออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ ก่อนจะออกไปที่บ้านไฮตากนะคะ ยุ้ยก็มาแวะที่เชียงคานแคคตัสคาเฟ่อีกแล้วค่ะ ติดใจมากๆเมื่อวานที่เรามากินกาแฟแล้วก็มากินพิซซ่านะคะ กาแฟอร่อยมาก พิซซ่าเมื่อวานน่ะเรากินไม่หมดใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปกินที่พักต่อใช่ป่ะสี่ทุ่มยังอร่อยอยู่เลย ใครนะคะมาเที่ยวเชียงคานอย่าลืมแวะมานะ ไม่ได้อวยแต่แค่ฝากร้านเนี่ยค่ะ เป็นร้านของเพื่อนของคุณพ่อพี่แมวนะคะไปไปซื้อกาแฟกันค่ะ ยุ้ยก็ไปถ่ายรูปเล่นมานะคะ จะบอกว่าข้างนอกร้อนมากตอนนี้ นี่ค่ะเครื่องดื่มของเรานะคะ อเมริกาโน่เย็นแล้วก็ honey lemon soda ค่ะ แก้วละ ห้าสิบ บาท ร้อนจริงๆเชียงคาน ชื่นใจกินเนี่ย ยุ้ยก็สั่งพิซซ่าไปกินที่บ้านไฮตากด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ อันนี้เป็นถาดใหญ่เลย แปด ชิ้น หน้า signature นะคะ เป็นเปปเปอโรนี่กับพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ที่นี่นะเขาจะใช้ชีสแบบชีสนมแท้ด้วยนะคะ เป็นนมแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่แหละ แต่ว่ามันจะดีต่อสุขภาพ ตัวนี้เข้มข้นมากเลยอ่ะ เป็นตัว signature นะคะ ถ้าใครเป็นสายแซ่บนะ ต้องชอบมากๆแน่เลยเข้มข้น เข้มข้น ไม่ต้องใส่ซอสอะไรเพิ่มเลยอ่ะ ปกติพี่แมวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพิซซ่าเท่าไหร่ เพราะว่า แป้งมันจะเยอะใช่ไหม แล้วก็จะแข็งหน่อย แต่อันนี้คือนุ่ม กินตอนสี่ทุ่มก็ยังนุ่มอยู่ สำหรับพิซซ่านะคะ ถ้าใครอยากกินแบบพ่นไฟได้นะ ต้องนี่เลย เป็นตัว signature ของที่นี่เลยนะคะ พ่นไฟได้ แต่เมื่อวานที่เรากินเป็น Hawaiian ก็อร่อยเหมือนกัน สับปะรดอร่อยมาก อยากซื้อสับปะรดกลับบ้าน
ใช่สับปะรดแบบหวานฉ่ำมากเลย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาพิซซ่านะคะ แล้วก็เครื่องดื่มไปกินระหว่างทาง พิซซ่าก็จะไปกินที่บ้านไฮตากค่ะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่บ้านไฮตากภูเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากที่เชียงคานนะคะ มุ่งหน้าไปที่ จุดชมวิวบ้านไฮตากกันค่ะ จากเชียงคานไปจุดชมวิวก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที หนึ่งร้อยกิโลพอดีเลยค่ะ
ไปทางภูเรือ ไป
ไปค่ะ
แวะมาห้วยกระทิง
มีอะไรบ้างที่ห้วยกระทิง
ก็มีห้วย เอามีกระทิง
มีกระทิง ก็เลยเป็น
กระทิง
ห้วยกระทิง
ใช่
<laughs>
ทางผ่านพอดีก็เลย แวะมา
เห็นนะว่าว่ามีคนเขาเลี้ยวเข้ามาก็เลยเลี้ยวตามเขาอ่ะ
ชมวิว เออตอนแรกไม่ได้อยู่ในแผนนะ ก็จะมีทางลงแพ เต็มไปหมดเลย ก็คือถ้าไม่กินอาหารแล้วเราจะไปชมวิวตรงไหนเนี่ยเหมือนมีแต่ทางลงแพเนาะ
ไปไปมั่วด้วยกันดีกว่านี่ไงที่เขาเข้าไปกัน
อ่ะลองตามเขาไปดูนะ
อ่ะลองตามไปเลย
ในเมื่อเราก็เลี้ยวตามเขามาแล้วนี่ งั้นก็ตามให้สุด แพ พ่อบ้านละเริงชน
พ่อบ้านเริงชนโอ้โห ชื่อ <laughs> โอ้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แพพ่อบ้านระเริงชนนะคะ เราก็ขับรถตามๆเขาเข้ามาเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่า ลงแพอะไม่รู้ว่าจะล่องกี่นาทีหรือยังไง เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามรายละเอียดข้างในดูนะคะ แต่ว่าวิวข้างหน้ายุ้ยเนี่ยคือสวยมากเลยดูสิ เนี่ย
ไปดูตรงนู้นดีกว่า
อ่ะไปไปดูตรงนู้นกันค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ห้วยกระทิงนี้นะคะ เขาก็จะสั่งอาหารแล้วก็ล่องแพเนี่ยค่ะ ออกไปไปเขาจะไปปล่อยเราไว้ตรงกลางห้วยตรงนั้นเลย
เนาะ
ใช่ แล้วก็คือค่าแพก็มี สามร้อยห้าสิบ หกร้อย แล้วแต่จำนวนคน แล้วเราก็จะสั่งอาหารนะคะ ขึ้นไปนั่งกินที่แพแล้วก็ไปนั่งอยู่กลางห้วยแบบนั้นเลย น่ารักมาก เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ยุ้ยรู้สึกว่า มันน่ารักแล้วก็ unseen มากๆเลย ถ้าใครมาแถวนี้นะคะ จังหวัดเลยก็มานั่งทานข้าวแบบนี้ได้เลยค่ะ บรรยากาศชิลมากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาลากกลับมาละ
อ่า
แน่สองแผล
หูยดีอ่ะ
สนใจไหม แต่น่าจะไปอยู่เป็นชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราต้องไปต่อ
ใช่ เราต้องไปต่อ ก็พาทุกคนมาดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ ห้วยกระทิงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตรงจุดชมวิวเมื่อกี้ที่เราขับผ่านมาแล้วด้วยไป
มีจุดชมวิวมุมสูง
นู่น ยังสวยเลยอ่ะ ดูดิ มองเห็นแบบชัดแจ๋วแหววเลย เมื่อกี้เราไปอยู่ข้างล่างตรงนู้นมา สวย อลังการ อยากให้มากัน
ถ้ามีเวลาเราก็จะลงไปนั่งบนแพ
นะ ใช่ แต่เมื่อกี้คือเราไปถามคิวแล้ว มีคิวก่อนหน้าเราประมาณ สี่ถึงห้า คิว ก็ต้องรอแพเขาเข้ามา แล้วก็ต้องนั่งรออาหารอีก เราก็เลยไม่ได้ทานนะคะ ก็พาทุกคนมาชมกันค่ะ
ไว้รอบหน้า
ไว้รอบหน้ารอบหน้า
ต้องเผื่อเวลา
ใช
ต้องมีเวลาอยู่ตรงนี้เลย
่ นี่คือภูเรือค่ะทุกคน สวยมาก คือในกล้องอาจจะเห็นไม่สวยเท่าตาเรามองตาเรามองคือแบบใหญ่โตมากภูเขาใหญ่มากจริงๆ
จากปากทางขับขึ้นไปอีกแค่สิบห้ากิโล
ข้างในนี้ก็เป็นชุมชนเนาะเป็นชุมชนบ้านคน
ใช่
ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเขาแหละ
แต่ไม่ชันมาก
ไต่ไปเรื่อยๆ
เลี้ยวขวาขึ้นบ้านไฮตากก็มีป้ายใหญ่อยู่ชัดเจน
อืม ไป
บ้านไฮตากหมู่ที่สองยินดีต้อนรับ
ต้อนรับ
สู่
สู่หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อป อะไรต่อก็ไม่รู้ ข้างหลังมีอีก อ่านไม่ทันแล้วโอ้ทางเป็นแบบเนินๆขึ้นไปแล้วนะเขาๆแล้วนะ
จากทางเลี้ยวเมื่อกี้ก็เลี้ยวมาแล้วก็อีกห้ากิโล ตอนแรกนึกว่าดูเหมือนไกลเนาะ
เนาะดูเหมือนไกลจากถนนใหญ่เข้ามาอะไรเงี้ยโอ้วิวสวยมาก
จากตรง ใช่
สองข้างทางเขาปลูกแก้วมังกรเยอะเลย
อ๋อ
ที่เป็นยึกยือยึกยือเนี่ยโอ้อันนี้ทำอะไรเนี่ย คาเฟ่แน่เลย ฉันว่าแน่นอนโอ้ข้างหน้าวิวสวยมากเลยค่ะ ดูสิ
ตรงนี้คือบ้านไฮตากเลยใช่ไหมเนี่ยเออที่เป็นชุมชนเนาะ
ใช่ใช่ อ๋อนี่เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวาทางวัดโพชัย ไปจุดชมวิวไฮตากแลนด์เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยกิโลเมตร
เจ็ดร้อยเมตร
อ๋อ ถ้าเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะ ยูเทิร์นเลย
เขาทำดีเนาะ มีป้ายบอกหมดเลย โอ เอ็ม จี ข้างหน้าฉันคืออะไร
อืม
ว้าว นี่มันที่ไหนครับเนี่ยพี่น้อง โอ้โห เห็นเขาถ่ายรูปไปยังไม่สวยเท่ามาดูด้วยตาตัวเองเลย เอ๊ถึงแล้วค่ะ บ้านไฮตากจ้า เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือจุดชมวิวไฮตากแลนด์นั่นเองค่ะ ดูข้างหลังเราสิ อลังการงานสร้างมากๆ วิวสวยสุดๆเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะมีที่แบบนี้อยู่ด้วยนะ ในจังหวัดเลย เยี่ยม ไปไปชมวิวตรงนู้นกัน ไป จะบอกว่าที่เนี่ยวิวสวยมาก แต่ตอนนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ แต่มีลมอ่ะ ถ้าไม่มีแดดเราว่าน่าจะหนาวมากๆแน่เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมีที่พักหลายที่เลยเรียงรายกันไป แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเต็นท์เนาะ แล้วเต็นท์เราอ่ะที่จองวันนี้ก็อยู่ข้างล่างนู้นน้อยๆตรงนู้นไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่มตรงนี้ไหม ชมวิว
ได้นะเขาเขียนว่าจิบกาแฟแลภูดูวิวที่ไฮตากแลนด์
ไฮตากแลนด์ไป ที่นี่ก็คือ Coffee The High ตากค่ะ แล้วก็กิมมิคของเขานะ ทางเดินลงไปตรงเนี้ย เขาจะตกแต่งแบบสวยๆ น่ารักน่ารักตรงนี้ที่ใครมาก็ต้องไปถ่ายรูปนะคะไปะแดดร้อนนะเนี่ย
แดดร้อนมากตอนบ่ายอ่ะ
<laughs>
แล้วตอนเช้าเนาะแดดจะไปอยู่ข้างหลังแล้วเท่านั้น
ใช่ตอนเช้า อืม ตอนเช้าค่อยมาใหม่ไหม
แล้วข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นทะเลหมอก
นี่ เป็นทะเลหมอกเต็มไปหมดเลย
ช่วงนี้เขามีทุกเช้าปะเนี่ย
น่าจะนะ คิดว่า <laughs> น่าจะ
ยุ้ยมา
เรามาลุ้นกันดีกว่านะ
ยุ้ยมาก็ต้องมาลุ้นหน่อย
ใช
ยุ้ยไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ย
่ เนาะ
แต่เจอที่เชียงคานไงคนอื่นเขาไม่เจอกันเราเจอ
ใช่ อืม เห็นบางคนมาพิมพ์บอกว่าไปสามครั้งไม่เคยเจอเลย ก็แสดงว่ายุ้ยโชคดีค่ะ มาสองครั้งก็คือเจอตลอด นี่ค่ะได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ เป็นชาไทยเย็นหวานน้อย ห้าสิบบาท เขาเรียกว่าเครื่องดื่มหลักสิบวิวหลักแปดล้านสิบล้านเลยร้อยล้านนี่สวยมากอ่ะ
ให้ร้อยล้านเลย ถ้ามาตอนเช้าอ่ะน่าจะอากาศดี แล้วก็
อืม
ไม่ร้อน
ใช่ใช่
ช่วงเช้ากำลังดี
ชาหอมมากเลยอ่ะ
เหรอ
เข้มข้นเข้มข้น
นี่ตรงนั้นคือที่พักของเรา
อ่าใช่
ชื่อว่าอะไรนะ
ลานพันดาวแคมป์โซนด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีของขาย มีผลไม้ มีต้นไม้ มีข้าวจี่ขาย มีส้มตำขายด้วยนะ ถ้าใครอยากซื้ออะไรก็มาช้อปปิ้งตรงนี้ได้ค่ะตอนนี้นะคะยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะคะ ที่ลานพันดาวแคมปิ้งไฮตากค่ะ นี่เลย
ดูวิวของที่พักซะก่อน
ดูวิวดูวิวครับผม
เราเข้ามาตอนเย็นละ เพราะว่ามันต้องเข้ามาตอนเย็น
ใช่
ไม่งั้นมันจะร้อนมาก
ร้อนมาก นี่เราแอบไปนั่งอยู่ในรถมานานมากแล้วนะคะ <laughs> ก่อนจะเข้ามาถึงที่นี่ ตอนนี้ก็คือแดดร่มลมตกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูแคมป์ของยุ้ยกันดีกว่าค่ะไปที่พักที่นี่นะก็จะเป็นสไตล์แบบแคมปิ้งแบบจริงๆจังๆมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้องมากางเองนะ ที่นี่จะมีทั้งหมดสองแคมป์ด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้สีดำแบบนี้แล้วก็สี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ แล้วของเราจะเป็นอันนู้นสีขาวค่ะไป
ตรงนี้เป็นส่วนกลางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ส่วนกลางก็คือมีมุมให้นั่งเล่น ชิลๆแบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นโซนให้นั่งนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็นั่งชมวิวภูเขาด้านหน้าด้วยพาไปดูเต็นท์ของเรากันไปนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของยุ้ยในวันนี้นะคะ เป็นเต็นท์สีขาวค่ะ เข้ามาเลย เต็นท์ใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าเนี่ยขนาดวางเตียงห้าฟุต แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือทางด้านขวานี้อีกเยอะเลย เตียงน่ารักเนาะ สีน่ารักมากเลยอะ ก็มุมนี้ด้านนี้นะคะ มีโซฟาขนาดสองคนนั่งได้ด้วย แล้วก็น้องหมี น้องหมีน่ารักมาก และที่สำคัญนะ ใครมาพักที่นี่นะคะ ก็จะมีชุดดริปกาแฟด้วยนะคะ มีน้ำดื่มให้ แล้วก็มีผ้าขนหนูกระดาษทิชชู่ และเต็นท์นี้ก็ยังมีพัดลมด้วยจ้า ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย แต่เราว่าหนาวแน่เลยตอนกลางคืนอะ
ตอนนี้พอแดดร่มปุ๊บอะ
เย็นเลยเนาะอืมใช่
อากาศไม่ร้อนแล้วเย็นละเริ่มเย็นเย็นนิดนิด
อ๋อ ข้างในนี้เขาเป็นแบบมุ้งมุ้งด้วยพี่
ๆใช่
ก็คือจะกันยุงไปด้วยในตัวเลย โอ้นี่นอนชมวิวแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ พระอาทิตย์กำลังตกเลย ป่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกข้างนอกกันนะคะ สำหรับที่ลานพันดาวแคมปิ้งนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่พักสไตล์แคมป์จริงๆเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องกางเต็นท์เองเลยนะ เขาก็จะมีทั้งหมดแค่สองเต็นท์เท่านั้นเองค่ะ คือเป็นส่วนตัวมากๆจริงๆเลยนะ แล้วก็ที่นี่นะ prop ต่างๆ เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง น่ารักด้วย ตกแต่งสวยด้วยนะคะ สำหรับลานพันดาวแคมปิ้งนะคะ ราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สองคนรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ และที่สำคัญคือยังมีกาแฟดริปให้เราดริปกาแฟด้วยค่ะ และคิดดูสิ วิวขนาดเนี้ย มันอลังการงานสร้างจริงๆ ยุ้ยว่าเป็นที่พักหลักพันวิวหลักร้อยล้านไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็มาทานหมูกระทะกันเป็นมื้อเย็นค่ะ นี่เลย โอ้ ห้องน้ำตกแต่งน่ารักมาก มีต้นไม้นะคะ ด้านนี้เป็นโถสุขภัณฑ์ ฝั่งนี้นะคะ เป็นฝักบัว แล้วก็มีตุ่มด้วย โอ่ง โอ่งมังกรด้วยนะคะ แล้วก็มุมนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกค่ะ จะบอกว่าที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะ ก็อาบน้ำแบบเย็นๆแบบนี้เลยค่ะ ชื่นใจมากๆเลย นี่ก็ได้เวลาหมูกระทะไทม์ของยุ้ยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นชุดละ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะไม่ได้มาพร้อมเตานะ เตาเราต้องมาเช่าของที่พักอีกทีนึงค่ะ อันนี้เขาก็สั่งจากร้านแถวๆเนี้ยแหละมาให้ หรือใครจะทำอาหารกินก็ได้ หรือว่าจะซื้อหมูกระทะจากที่ตรงในภูเรือมาก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาเช่าอุปกรณ์เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันแล้ว ท่ามกลางแสงไฟ นี่ค่ะ ซูซ่ามาก คือตอนนี้บรรยากาศดีมาก ลมเย็นๆกำลังพัดเข้ามาหาเรานะคะ คืนนี้ต้องหนาวแน่เลยอะ เขาก็เนี่ยจะเปิดไฟนะคะ ประดับตกแต่งแบบนี้น่ารักมาก ให้ feel แคมปิ้ง ซึ่งที่นี่มีแค่สองเต็นท์ใช่ไหม เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยถ้าใครอยากมาสไตล์แคมป์แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึง หรือจะเหมาเลย เหมาลานเลยสองเต็นท์นะคะ ก็ดีมากๆเลยอะ เดี๋ยวขอตัวไปกินหมูกระทะกันนะ
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin.
ยุ้ยก็กินหมูกระทะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยพิซซ่าจากเชียงคานนั่นเองนี่ มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่
เออ เราก็จะบอกว่าเรานั่งกินหมูกระทะไปอะ ตรงเนี้ยบรรยากาศดีมาก ข้างบนเราก็เป็นดาวเต็มท้องฟ้าไปหมด แล้วก็ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ ลมเย็นๆสบายๆ คืนนี้หลับสบายแน่นอน ไปกินพิซซ่ากันนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า จะพามาดูบรรยากาศตอนเช้าว่าเราจะเจอทะเลหมอกไหม แต่เจ้าของที่นี่เขาบอกว่าช่วงนี้มีนะครับ แต่มาดูกันว่ายุ้ยจะดวงดีหรือเปล่านะคะ มีขนมอีก จากเชียงคาน สังขยาคุณแม่ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังมาปิ้งด้วย เดี๋ยวไปปิ้งขนมปังกินนะคะ แล้วก็ไปนอนแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะ
Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear a light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny.
สวัสดีตอนเช้านะคะ ขอต้อนรับทุกคนสู่เช้านี้กับหมอกด้านหน้าของยุ้ยเลยค่ะ วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ตื่นมาเจอทะเลหมอก ด้านหน้าเป็นหมอกหมดเลยอะเราตื่นมาตั้งแต่ประมาณตอนหกโมงครึ่งก็เจอแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนหลับสบายมาก อากาศหนาวเลยอะ แล้วก็เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารเช้ากันค่ะ เขาก็จะจัดไว้ให้เป็นเซตแบบนี้แล้วนะคะ นี่เลย ให้เรา cooking เอง มีไข่ มีไส้กรอกนะคะ มีกล้วยให้ด้วย นี่ มีกระทะแบบนี้ตั้งตรงนี้เลย แล้วก็ทำอาหารทานเองได้เลยค่ะ อ๋อ นี่ไง พี่ที่บอกว่ามีชุดดริปกาแฟใช่ไหม นี่ค่ะเมล็ดกาแฟ เดี๋ยวเราจะนั่งดริปกาแฟกันตรงนี้เลย และพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่พักที่ลานพันดาวแคมปิ้งนะคะ ก็จะได้รับเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้เลย น่ารักมากเลย ให้พี่แล้วกันเมื่อวานเป็นวันเกิดพี่แมวนะคะ
เรียบร้อยมา Happy Birthday
Happy Birthday พี่แมวนะคะ เย้
น่ากินอ่ะ
เนาะดูสิสีสวย เนี่ยถ่ายรูปกับข้างหลังคือสวยมากเลย ถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆที่นี่ เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทำอาหารเช้าของเราก่อนนะคะ
ดูฝีมือการทำอาหารเช้าของยุ้ย
ไข่ดาวกับไส้กรอกเองง่ายๆ เราต้องใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง
อันนี้กระทะแบบเกาหลีเลยอ่ะ
เนาะเหมือนที่เกาหลีเลยอะที่เขาทอดไข่ดาวอะ ไส้กรอก
อื้อหือเสียง
But they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race.
นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ เป็นไข่ดาวไส้กรอกของยุ้ยค่ะ จะบอกว่าเทคนิคการทำก็คือต้องใช้ไฟอ่อนๆมากๆ เพราะว่าตอนแรกอะยุ้ยทำอันเนี้ยแล้วแบบเปิดไฟแรงใช่ไหม มันก็จะไหม้นิดนึงตรงข้างล่างไฟแรงเกินไป แต่พออันเนี้ยของพี่แมวทำสวยเชียวคือปิดไฟไปเลย แล้วมันจะมีความร้อนที่กระทะก่อนหน่อยนึงอะแล้วเราก็ทอดไปสักพักหนึ่งเราค่อยเปิดความร้อนให้มันแบบสุกทั่วถึงกันดี ก็จะออกมาสวยงาม อันนี้ดำไปหน่อยไม่เป็นไร สนุกดีค่ะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบดีมากๆเลยนะสำหรับการมานอนที่ลานพันดาวแคมปิ้งค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานไข่ดาวไส้กรอกก่อนนะคะ
It's a good day to live.
จะบอกว่าเค้กอันนี้อร่อยมาก พี่เจ้าของเขาซื้อมาจากที่เชียงคานเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากกินเค้กอร่อยๆแบบนี้นะ ต้องมาพักที่นี่เลยค่ะ ดีจริงๆ เอาจริงๆเราว่าคนละหกร้อยบาท คือถูกมากเลยเนาะพี่ว่าไหม
รวมอาหารเช้าแบบเซตอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อืม มีเค้กให้ด้วย มีกาแฟดริปด้วย ดีมากอะ แล้ว ไพรเวท มาก เป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยอะ ตรงเนี้ยดี แล้วเนี่ยใครขับรถผ่านไปผ่านมาใช่ไหม เขามองเรากันหมดเลย เขาคงคิด โอ้ ทำไมที่นี่น่ารักจัง ใครอยากมาพักที่พักน่ารักแบบนี้นะคะ จองมาเลยจ้า รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ๆเลยค่ะ น่ารัก ชอบมากเลย วิวก็ดีด้วย
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า
ร้อนแล้ว
ร้อนแล้วพระอาทิตย์ขึ้นมา
แดดเริ่มมาแล้วแปดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวรีบกินกันค่ะ แล้วเดี๋ยวรีบไปเก็บของนะ เราจะมาดริปกาแฟกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้กินเค้กไปหมดแล้วอะลืมเอามากินกับกาแฟ นี่ค่ะ ดริปกาแฟดริปเป็นแล้วนะ เดี๋ยวนี้ การบดเนี่ยแหละค่ะ เมื่อยสุดเลยค่ะ
ทำไมมานั่งตากแดด
มันเป็น feeling จะได้ถ่ายสวยๆแดดอ่อนๆอยู่
แต่ แต่แดดมันแดดอ่อนๆ
ตอนนี้เพิ่งแปดโมงเองนะ
แต่ background ข้างหลังอะสวยมากเลย
เนาะ
Something's gotta give today. It's a good day today and not tomorrow.
สำหรับที่ลานพันดาวแคมปิ้งนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่พักแบบแคมป์นะคะ โดยที่เราไม่ต้องมากางเต็นท์เองเลย เพียงแค่ลากกระเป๋าเข้ามาเท่านั้น ก็มาสัมผัสกับบรรยากาศสายแคมป์แบบนี้ได้เลยนะคะ prop ต่างๆมีให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญวิวหลักล้านมากจริงๆข้างหลังยุ้ยเลยค่ะ เขาก็จะมีเต็นท์ให้เลือกทั้งหมดสองเต็นท์นะ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆ ใครชอบสไตล์ไหนก็เลือกเอาได้เลยนะคะ สำหรับทริปเที่ยวจังหวัดเลยนะคะ ห้าวันสี่คืน เราก็ไปพักกันที่เชียงคานทั้งหมดสามคืน แล้วก็มาพักกันที่บ้านไฮตากหนึ่งคืนนะคะ เป็นทริปที่เรามาล่าหมอกจริงๆ เราก็ได้เจอหมอกสมใจด้วยนะคะ ดีใจมากๆ ประทับใจสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบยุ้ยแบบนี้นะคะ ก็สามารถตามรูทยุ้ยมาได้เลยนะคะ Loei ห้าวันสี่คืนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมากับ ไอ จี ของยุ้ยด้วยค่ะ ไปดูรูปสวยๆกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศภูเขาด้านหลังของยุ้ยค่ะ
แล้วก็กาแฟดริปที่ยังไม่ได้กิน
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนนะ
It's a good day today. It's a good day to live.